สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็น part สองค่ะ คือการบันทึกรายละเอียดที่เกี่ยวกับข้อกำหนดที่ใช้ในระบบเงินเดือนสำหรับบริษัทนะคะ ซึ่งค่าลดหย่อนสำหรับบุคคลธรรมดาใช้ตามประกาศสรรพากรปี สองห้าห้าแปด นะคะ คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท ลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีหลัง เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อย บาท ซึ่งที่กล่าวมานะคะ เป็นสิ่งที่ Case Study ต้องการนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้กดที่เงินเดือนนะคะ โดยกดที่บวกข้างหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกที่ข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ เลือกที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีค่ะ โปรแกรมนะคะได้ทำการบันทึกไว้นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาทนะคะ ตรงตามที่ Case Study ต้องการนะคะ ต่อไปนะคะ หักลดหย่อนผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาทนะคะ ตรงตามที่ Case Study ต้องการค่ะ จากนั้นนะคะ มาดูที่คำนวณอัตราประกันสังคม อัตราที่หนึ่ง เริ่มจากเดือน ศูนย์หนึ่ง ถึงเดือน ศูนย์หก นะคะ จำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตรงตาม Case Study ต้องการนะคะ จากนั้นไปดูที่คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่สอง เริ่มจากเดือน ศูนย์เจ็ด ถึง ถึงเดือน สิบสอง เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ตรงตามที่ Case Study ต้องการค่ะ เมื่อทุกอย่างตรงที่โจทย์ตรงตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะ ให้กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ